โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BombCrypto นะครับผมต้านะวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการที่เราจะเริ่มลงทุนในเกมนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะต้องขอบอกว่า reward เกมเนี่ยปรับบ่อยมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือน่าจะปรับมาแล้วล่ะแล้วก็ทำให้ได้ reward น้อยลงนะจากที่เราสังเกตนะครับ ทั้งหลาย ไอ ดี ของผมนะผมลองเปรียบเทียบกันดูแล้วจากเมื่อวานวันนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันลดลงโดยบังเอิญหรือว่าลดลงโดยการปรับ reward จริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคนที่จะเริ่มลงทุนนะว่าจะใช้งบเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาเหรียญนะตกมากนะครับผมต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมดูก่อนว่า มีโกงไหมโอเค ไอ ดี นี้ยังไม่มีโกงครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่เออลงทุนไปสิบห้าตัวนะตอนประมาณห้าสิบบาทครับ ตอนนี้ได้เหรียญ เออประมาณห้าสิบห้าเนาะตอนนี้ได้เหรียญห้าสิบห้าเหรียญนะครับซึ่งราคาเหรียญตอนเนี้ยได้น้อยมากนะผมบอกก่อน เดี๋ยวขอผมขอเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ขอเปรียบเทียบให้ดูเลยจากอันนี้นะ ตอนแรกอะลงทุนไปหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญตอนราคาห้าสิบห้าบาทนะครับซึ่ง ไอ ดี ละประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คือได้ฟาร์มมาได้ครึ่งทางแล้วได้ห้าสิบห้าเหรียญนะครับเพิ่งได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเหรียญและตอนนี้ก็คือ อาร์ โอ ไอ ของเหรียญเนี่ยไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจก็คือว่า อาร์ โอ ไอ เนี่ยมันนับจาก Bitcoin ที่เราขุดได้นะครับ ก็ตามนี้นะแล้วตอนนี้ก็คือ ห้าสิบห้าเหรียญที่เรามีอ่ะมันได้แค่เออประมาณเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยเองนะหักภาษีอะไรตอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเอ้ยหักภาษีตอนแปดสิบเหรียญนี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หักไปจะได้ประมาณห้าสิบหกเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเรา เอาห้าสิบหกคูณ สิบหกจุด ห้า นะครับเราจะได้เหรียญแค่นี้ คือมันน้อยมากผมบอกเลย น้อยจริงๆครับ แล้วตอนนี้ก็คือ โอ้โหใครที่ลงทุนเดี๋ยวเปิดเปิดกราฟเจ็ดวันให้ดูเจ็ดวันย้อนหลังนี่คือตกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย มันไม่ใช่แค่หนึ่งเดือนย้อนหลังหรอกมันตั้งแต่นู่นละมันตั้งแต่สามเดือนละมันก็ลงมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบครั้งหนึ่งนะที่ผมเคยพูดนะครับแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือแค่ สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ ซึ่งใครที่เข้าช่วงเอ่อตั้งแต่สามสิบขึ้นไปผมว่าคืนทุนยากนะครับคืนทุนนานด้วย แล้วก็ยิ่งทีม common ล้วนเนี่ยยิ่งไม่คุ้มค่าไฟนะผมบอกก่อน ต้องทำหลายๆจอนะครับสำหรับใครที่จะเล่น common ล้วนนะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่จะลงทุนเพิ่มนะที่จะลงทุนเพิ่มนะครับ ตอนนี้ใช้งบแค่เออหนึ่ง ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อทีมเท่านั้นเองนะครับก็ถูกลงไปหลายหลายเท่าเลยนะ ใช้ทุนแค่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อสิบห้าตัวนะครับเราสามารถเปิดตัวเล่นได้เลยหรือใครที่มีงบ ห้าพัน อยากลงเออจอเดียวเลยก็จัดไปเลยนะครับก็ ซื้อไปสามร้อยเหรียญนะครับเพราะว่าการซื้อมิ้นตัวเนี่ยมันมันต้องใช้เออ เท่าไหร่นะ มันต้องใช้ สิบเหรียญนะครับสิบเหรียญต่อต่อครั้งนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เดี๋ยวเข้าไปตรง shop นะครับเนี่ยมันจะใช้สิบเหรียญเพื่อการเปิดหนึ่งตัวนะครับหนึ่งร้อยตัวก็เอ้ยสิบตัวก็หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะเราก็เลยซื้อสามร้อยเหรียญเพื่อเปิดสามสิบตัวนะครับ แล้วก็สุ่มหาตัวโหดๆนะ ถ้าเกิดว่าเรามีงบ ห้าพัน เราก็ซื้อไว้สามร้อยเหรียญนะครับสามร้อยหนึ่งเหรียญก็ได้แลกไว้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่เออมีงบสักหมื่นสองหมื่นนะครับผมมองบ้านให้แล้วล่ะ ตอนนี้คือบ้านราคาค่อนข้างถูกนะ ค่อนข้างถูกครับ บ้าน tiny house นะครับ หลังละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับ ตีไปเจ็ดร้อยแปดสิบก็ได้นะเจ็ดร้อยแปดสิบก็เออหมื่นกว่าๆนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ยครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้าเกิดว่าบวกกับเออร้อยร้อยห้าสิบเหรียญบวกเจ็ดร้อยแปดสิบสิบเหรียญบวกเจ็ดร้อยแปดสิบครับแล้วก็จะใช้งบประมาณเก้าร้อยสามสิบเหรียญนะครับ ก็จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้ทีมหนึ่งทีมแล้วก็บ้านหนึ่งหลังนะครับ ตามนี้ผมมันยังน้อยไปว่ะผมแนะนำให้เป็น หนึ่งพัน เหรียญเลยแล้วกันนะ หนึ่งพัน เหรียญก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเตรียมไว้เลยนะประมาณนี้นะครับรวมค่าแก๊สรวมค่าอะไรด้วย เพราะว่าเพราะว่าเออเราจะเอาไปเปิดตัวเนี่ยประมาณประมาณเท่าไหร่วะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะประมาณยี่สิบสองตัวนะครับเผื่อได้ตัวดีนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัวดี ถ้าเกิดว่ามีงบ สองหมื่น ก็เปิดรัวๆนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยผมดูแล้วมันตกลงเรื่อยๆนะจริงๆ ผมยังไม่แนะนำให้ลงทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนในการลงทุนนะเพียงแต่เป็นการบอกข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่จะซื้อบ้านนะก็ใช้งบต่ำๆเลยกับหนึ่งทีมนะครับ ก็ประมาณเก้าร้อยสามสิบเหรียญนะครับ เตรียมไว้ประมาณนี้ ก็จะใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เตรียมไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทด้วยนะครับ รวมค่าแคสเปิดตัวนะ ประมาณนี้นะในทีม แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก swap หลายรอบก็ซื้อเหรียญติดติดตัวไว้อีกหนึ่งเหรียญนะ เพราะว่ามันมันต้องใช้หนึ่งเหรียญในการเคลมออกมาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือผมลืมบอกว่าใครที่จะซื้อ ไอ ดี ใหม่ในเฟซนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ามันมีความเสี่ยงสูงมากในการดึงรหัสคืนนะครับ เพราะไม่ใช่ดึงรหัสคืนสิเขาสามารถเข้า ไอ ดี เราได้ตลอด เวลาเหรียญเราใกล้ครบเนี่ยเขาสามารถออกมาเคลมเองได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องซื้อกับคนที่ไว้ใจได้แล้วก็คนที่รู้จักเท่านั้นนะ ไม่ควรซื้อแบบใน Facebook นะครับ เพราะว่าใครจะเข้าตอนไหนก็ได้ ไม่ควรซื้อต่อเขาบางทีเขาจะอาจจะซื้อผ่านมาคนสองคนแล้วแบบเนี้ยนะครับ บางทีเราอาจจะจับรหัสนั้นเป็นคนที่สี่แล้วคราวนี้คนมีรู้คนรู้รหัสนะตั้งสามคนนะก็อันตรายนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะเรื่องซื้อรหัสนะครับ มันอาจจะถูกก็จริงนะ แต่ความเสี่ยงมันก็สูงด้วย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่รู้เรื่อง MetaMask ดีพอนะ ผมว่าโดนโกงได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ใช่โดนโกงง่ายๆหรอก ถ้าเกิดว่ามันซื้อผ่านมาสองคนสามคนแล้วเนี่ย มันยิ่งถูกลงเรื่อยๆใช่ไหม แล้วคราวนี้เขามาขายให้เรา เรา แล้วเราเออโดนแฮ็กนะครับ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นคนแฮ็กรหัสเรา อันนี้ก็ขอเตือนนะครับสำหรับคนที่จะซื้อรหัส ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนเนี่ยผมแนะนำให้เปิด ไอ ดี ใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยกว่า แล้วก็เออไม่มีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะเปิดรหัสใหม่เนี่ยเราผมแนะนำเนี่ยให้จด seed ลงในกระดาษ แล้วก็เอาไว้ข้างนอกนะครับ อย่าไว้ในคอมหรือว่าโทรศัพท์นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนเก็บโทรศัพท์เราได้หรือว่าคนเนี่ยแฮ็กคอมเราได้เนี่ย เออ seed MetaMask จะโดนแฮ็กนะครับ อันนี้ก็ขอเตือนหลายๆคนไว้ โอเค คลิปนี้ผมมาให้ความรู้แค่นี้นะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีฮะ